อายา เลือดออกแล้ว กลัวเข็มก็กลัวเข็ม ก็ต้องให้ผู้ชมดู โอ้โคตรเสียวเลย อ่า นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะมาตรวจวัดระดับน้ำตาลเลยดูตัวอ้วนของผม นี่ให้ท่านผู้ชมดู นี่นะครับก็คือแขกรับเชิญของเรานะครับ ก็คือพี่บัคฤดีนะครับ เขาเป็นเบาหวานนะครับ ซึ่งผมไปตรวจมาแล้วเนี่ยเขาเป็นเบาหวาน แต่ว่าวันนี้เราไม่ได้มาตรวจเขานะครับ เพราะอุปกรณ์เนี้ยใช้สำหรับตรวจ คนเท่านั้นนะเพื่อนๆ นี่ แต่ว่าเอามาให้ดูว่า นี่ ถ้าเป็นเบาหวานก็จะเป็นอย่างเงี้ยครับ นี่โชว์พุงให้ท่านผู้ชมดูหน่อย โอ้ ตรวจไหมวันนี้พ่อฉี่เลยไหม เอาไหมตรวจระดับน้ำตาลเลยกันไหม เอาไหมลูก นี่เอาไหมนี่พี่บักนี่ นี่ โอเคปะ นี่ ตรวจเลย
Come on. Come, come, come,
ปัจจุบันนี้นะเพื่อนๆ เทคโนโลยีพัฒนาขึ้นมากนะครับ ก็ไม่แปลกนะครับที่ว่าสินค้าหรือเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยมันจะถูกลงนะครับ ก็เช่นเดียวกับตัวนาฬิกา hazu รุ่น เอฟ ห้า เจ็ด แอล ตัวนี้นะครับ ซึ่งราคาตัวนี้ไม่ถึง หนึ่งพัน บาทนะเพื่อนๆ แต่ว่าเพื่อนๆได้ฟังก์ชันที่วัดอัตราการเต้นหัวใจ วัดออกซิเจนในเลือด วัดความดันโลหิต วัดอุณหภูมิของร่างกาย และที่สำคัญเนี่ยฟังก์ชันใหม่เลยเนี่ยก็คือสามารถวัดระดับน้ำตาลในเลือดได้อีกด้วยนะเพื่อนๆ เพื่อนๆคิดดูสิครับว่ามันมากขนาดนี้ แต่ว่าราคาเนี่ยที่ไม่ถึง หนึ่งพัน บาทเนี่ย แต่เดี๋ยวก่อนครับเพื่อนๆ
แต่ว่า
ฟังก์ชันที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันจะใช้ได้จริงๆหรือเปล่านะครับ วันนี้มาดูกันครับ hazu เอฟ ห้า เจ็ด แอล เป็นนาฬิกา smartwatch ที่ถูกออกมาเพื่อสุขภาพและกีฬาอีกกว่า ห้าสิบ รูปแบบเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับต้องทำการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันก่อนนะครับ ไม่งั้นจะไม่สามารถเชื่อมต่อตัวนาฬิกากับโทรศัพท์มือถือได้นะครับ สำหรับ smartwatch รุ่นนี้นะครับ ผมบอกได้เลยว่าแบตอึดและทนมากๆครับ ตั้งแต่ผมได้มาเนี่ย ศูนย์ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยผมใช้เวลาชาร์จประมาณ สอง ชั่วโมงนะครับ แต่ว่าถึงตอนเนี้ยแบตเตอรี่เนี่ยอยู่เกิน สอง สัปดาห์ไปแล้วนะครับ สำหรับในส่วนของการใช้งานเนี่ยแสนจะง่ายดายนะครับ เพราะหน้าจอเนี่ยเป็นแบบทัชสกรีนนะครับ แล้วก็จะมีปุ่มกดด้านข้าง ปุ่มกดเอาไว้เปิดปิดเครื่องประมาณนี้เท่านั้นเองนะครับ แล้วก็สามารถทัชสกรีนได้อย่างลื่นๆเลย อย่างที่เพื่อนๆเห็นตรงนี้ครับ หน้าจอขนาด หนึ่งจุดเก้า นิ้วนะครับ ความละเอียดของจอเนี่ยอยู่ที่ สองร้อยแปดสิบ คูณ สามร้อยยี่สิบ พิกเซลนะครับ จอแสดงผลเนี่ยค่อนข้างชัดเจนมากๆนะครับ แล้วฟังก์ชันในการใช้งานเนี่ยมีให้เลือกเล่นเนี่ยเยอะแยะมากมายนะครับ ในส่วนของเรื่องภาษานะครับ ตัวนี้ยังไม่รองรับภาษาไทยนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเพื่อนๆไม่ซีเรียสเนี่ย ผมมองว่ามันก็ทำได้ดีระดับหนึ่งเลยนะครับ วัสดุของตัวนาฬิกานะครับ สายเนี่ยเป็นซิลิโคนอย่างดีนะครับ ส่วนตัว body นะครับ กรอบด้านนอกเนี่ยเป็นอลูมิเนียมอลลอยครับ ฟังก์ชันการใช้งานหลักๆของนาฬิการุ่นนี้นะครับ ก็จะมีเรื่องของการวัดอัตราการเต้นหัวใจ การวัดออกซิเจนในเลือด การวัดความดัน การวัดค่าอุณหภูมิของร่างกาย และที่มีเพิ่มเข้ามาเนี่ย ก็ในส่วนของการวัดกลูโคสหรือวัดค่าน้ำตาลในเลือดได้อีกด้วยนะครับ ในส่วนตรงนี้นะครับ ผมขออธิบายเพิ่มเติมนะครับ ตัวนาฬิกาเองเนี่ยไม่ใช่เครื่องมือทางการแพทย์นะครับ ไม่สามารถใช้อ้างอิงได้นะครับ เพราะว่าผู้ผลิตเองเนี่ยเขาผลิตฟังก์ชันเสริมต่างๆมาเนี่ยเพื่อเพิ่มมูลค่าของตัวสินค้าของตัวนาฬิกาเท่านั้น ไม่ได้มีการการันตีจากหน่วยงานใดๆนะครับ ว่ามันจะสามารถใช้งานได้ดีหรือสมบูรณ์จริงๆ ถ้ามีปัญหาจริงๆเนี่ยผมแนะนำว่าปรึกษาแพทย์หรือเข้าพบแพทย์ตรงนี้ดีที่สุดนะครับ หลังจากที่ผมใช้งานมันครับ ฟังก์ชันหลักๆที่ใช้งานได้จริงๆเนี่ยก็จะเป็นส่วนของการวัดอัตราการเต้นหัวใจ การวัดออกซิเจนในเลือด การวัดอุณหภูมิของร่างกาย การวัดคุณภาพการนอน สเต็ปนับก้าว โอ้แล้วก็ยังมีอีกหลายโหมดนะครับที่ใช้งานได้ถือว่าดีมากๆ รวมทั้งในโหมดของกีฬาด้วยนะครับ ที่มีให้เลือกมามากกว่า ห้าสิบ โหมดกีฬาเลยนะครับ ในส่วนด้านหลังของตัวนาฬิกานะครับ ก็จะมีเซ็นเซอร์มาให้นะครับ อย่างเช่นว่าเซ็นเซอร์ของการวัดอัตราการเต้นหัวใจ เซ็นเซอร์ของตัวอุณหภูมินะครับ ในส่วนต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมจะมาทดสอบให้เพื่อนๆดูว่า ถ้าหากเราใช้ตัวนาฬิกาเนี่ยวัดเปรียบเทียบกับเครื่องวัดน้ำตาลในเลือด โดยการที่เราเจาะเลือดจริงๆแล้วเนี่ย มันจะมีผลออกมาเนี่ยใกล้เคียงกันมากน้อยแบบไหนอย่างไรนะครับ วันนี้ลองดูครับ เพื่อนๆเคยสงสัยกันไหมครับว่าเครื่องตรวจน้ำตาลแบบนี้นะครับ ที่ว่าใช้เข็มในการเจาะเลือดวัดระดับน้ำตาล กับตัวนี้ที่เป็นฟังก์ชันใหม่ของตัว Smart Watch หรือ Smart Band เนี่ยที่ว่าสามารถวัดระดับน้ำตาลในเลือดได้เนี่ยโดยการใช้แสงยิงผ่านชั้นผิวหนังเนี่ยแบบไหนที่มันจะแม่นกว่ากัน แล้วจริงๆแล้วเนี่ยเราควรใช้แบบไหนใช่ไหมครับ วันนี้มาดูกันครับว่ากลัวเข็มก็กลัวเข็ม ผมต้องให้ผู้ชมดู โอ้โหเสียวเลย นี่นะครับ นิ้วชี้นะครับ เลือกนิ้วชี้จะเจาะ แล้วผมก็เลือกการเจาะระดับหนึ่ง อายา เลือดออกมาแล้ว ใส่เข้าไปแล้วนะฮะ นี่เอาเลือดที่เราได้เนี่ย แตะดูเลย รอรอรอ โอ้ยเก้าสิบสองนะครับ ตรงเนี้ยจริงๆมันเป็นเขาเรียกว่า เอ่อ มิลลิกรัมนะครับ หน่วยหน่วยของมันเป็นมิลลิกรัมเนี่ย เก้าสิบสองเนี่ยคือจริงๆแล้วเนี่ยไม่ควรเกิน หนึ่งร้อยนะครับ ถ้าถ้าใครเกินหนึ่งร้อยเนี่ยคือโอกาสที่เป็นเบาหวานเนี่ยมีแต่ว่ายังไม่เป็นนะครับ คือเป็นโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเกินประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ แต่เนี้ยผม เก้าสิบสอง นะครับ ก็ถือว่า ยังอยู่ในเกณฑ์ปกตินะเพื่อนๆ เดี๋ยวมาดูในส่วนของตัว smartwatch หรือตัว smart band กันว่าพอ พอมันตรวจวัดมาแล้วเนี่ยมันจะได้ค่าเท่าไหร่นะครับ มาดูกันครับ ต่อไปเรามาดูการวัดระดับน้ำตาลในตัว smartwatch กันบ้างนะครับ ว่ามันจะออกมาเป็นแบบไหนอย่างไรนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยเราเข้าไปเลือกในส่วนของ กลูโคสนี่ตรงนี้นะครับ ก็กดแตะเลือกเข้าไปได้เลย หลังจากนั้นแล้วก็ให้เรากด Start ได้เลยทันทีนะครับ สำหรับการวัดน้ำตาลของ smartwatch รุ่นนี้นะครับ หน่วยการวัดของมันเนี่ยมันจะออกเป็นมิลลิโมลต่อลิตรนะครับ ซึ่งเพื่อนๆไม่ต้องงงกันนะครับ ว่าเอ๊ะทำไมไม่ออกมาเป็นมิลลิกรัมต่อเดซิลิตรนะครับ ก็เดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังอีกทีหนึ่งว่ามันเป็นหน่วยวัดของแบบสากลกับหน่วยวัดของทางสหรัฐอเมริกาประมาณนี้ครับ มันก็เลยเป็นหน่วยวัดที่ออกมาเป็นแบบนี้ ในส่วนตรงนี้นะครับ เราสามารถคำนวณได้แบบนี้นะครับ หนึ่ง มิลลิโมลต่อลิตรเท่ากับ สิบแปดจุดศูนย์สอง มิลลิกรัมต่อเดซิลิตรนะครับ หรือจะให้ง่ายกว่านี้นะครับ ก็เอาข้อมูลตรงนี้ไปวางใน Google นะครับ ก็จะมีสูตรคำนวณให้เราเหมือนที่ผมทำตรงนี้เลยนะครับ สำหรับวันนี้เพื่อนๆก็คงเห็นกันไปเรียบร้อยนะครับสำหรับเจ้าตัวนาฬิกา hazu f ห้าเจ็ด แอล ตัวนี้นะครับว่ามันเป็นแบบไหนอย่างไรนะครับ มันแตกต่างกับตัวเครื่องวัดน้ำตาลเนี่ยมากน้อยแค่ไหนนะครับ ตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับวิจารณญาณของทางเพื่อนๆนะครับ ตรงนี้ต้องลองดูนะครับ ถ้าใครมีปัญหาจริงๆเนี่ยผมแนะนำว่าปรึกษาแพทย์น่าจะดีที่สุดแล้วก็เหมาะสมที่สุดนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับการรับชมหากผิดพลาดประการใด ผมต้องขออภัยไว้ณที่ด้วยครับ อย่าลืมฝากกดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและทางทีมงานเล็กๆของผมด้วยนะครับ วันนี้ขอบคุณมากๆเลยครับ สวัสดีครับ เข้ามา เข้ามา multibox